งวดว่างหันครับผม รุ่นดกก็รุ่นว่างหันครับผมรุ่นว่างหันหน่วยจะบ่ดกปานนี้ครับผม ครับผม นี่ก็มีถั่ว ลายแกมน้ำครับผมปนน้ำเพราะว่าในมันหล่นลงครับผม หน่วยดกผลดกครับ หน่วยยาว ผลดก เลยสนใจ หรือต้องการอยากได้ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเอ้ยเมล็ดพันธุ์ ถั่วฝักยาวนำผมก็ คอมเมนต์มาเลยครับผม ปลูกสามสามหรือสี่ ร่องกันเลยครับผม ที่ผมเฮ็ดไป วิดีโอคลิปก่อนนะครับผม ช่วงนี้บ่ได้ลงมาสวนเท่าไหร่ เพราะว่าค่ายากแต่นำงานครับผม สวย สวยสวยมาก ส่วนนี้ก็ ฟักทองครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกครับฟักทอง ถั่วก็ไม่ค่อยได้รดโดนๆรดทีนึงครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันอยากรินลงมาจักหน่อยอยู่ครับผม ช่วงเดือนสามเอ้ยเดือนสี่นี่ครับผม จั่งใดก็ อยากได้เม็ดเมล็ดพันธุ์ผมก็มีขายครับผม คอมเมนต์มาเลยส่งถึงที่ครับผม เม็ด ถั่วฝักยาว ขนาดความยาวของหน่วยนี่ ผม หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนหมดเลยครับบ่ธรรมดาครับ นี่ก็เอาไว้เอาพันธุ์ครับผมหน่วยยาวหน่วยใหญ่หน่วยยาวดี จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สร้างแหวงในเด้อครับผม ลงสวนมา ลงมาเบิ่งสวนมื้อนี้ สวัสดี